สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พามาอัปเดตหน้างานหน่อยนะครับ หลังที่สามเนี่ยเริ่มทาสีรอบแรกแล้ว ทาสีรองพื้น ทาสีรอบแรก แล้วก็ปูกระเบื้องห้องน้ำแล้ว ฝ้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวพาไปดูนะครับ หลังที่สองก็กำลังจะตามมานะครับ อ่า ครับ ก็ตอนนี้กำลังทาสีอยู่ ทาสีขัด ขัดทาสีข้างในอะไรประมาณนี้รอบแรกนะครับ เดี๋ยวพาไปดู ก็ไม่ได้อัปเดตนานนะครับ ก็ประมาณนี้ เนี่ยรั้วก็ใกล้เสร็จแล้ว รั้วก็ฉาบเสร็จแล้วนะครับ หลังที่สามเนี่ย เดี๋ยวหลังที่สองก็จะต่อเลยนะครับ นี่อลูมิเนียมก็เริ่มติดแล้ว เริ่มติดได้ละ ข้างในทาสีแล้วเที่ยวนึงนะครับ โอ้ฝ้า นี่ฝ้าทาสีแล้ว ฝ้าทาสีแล้ว ดูมีตรงไหนบ้าง พาดูห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องน้ำปูกระเบื้องแล้ว ห้องน้ำ อ่า อาจจะมืดๆหน่อย อืม ห้องน้ำ ปึ๊บ อืม อันนี้ห้องน้ำในตัว ห้องน้ำในห้อง ห้องแรก อืม ห้องน้ำ ลายหินนะครับ กระเบื้องลายหิน มีกำแพงกั้นตรงนี้ด้วย แล้วก็มี มียังไม่ได้ติดฝักบัว นี่มีที่วางแชมพูด้วยนะครับ ลูกเล่นนิดหน่อย แล้วก็เคาน์เตอร์ครัว เคาน์เตอร์ครัวก็ทำแล้ว แล้วปูกระเบื้องนะครับ พาดูหลังบ้าน นี่หลังบ้าน หลังที่สองยังไม่ได้ฉาบ หลังบ้านก็เหลือเยอะนะ ข้างหลังบ้านนะครับ เหลือประมาณสามเมตร หลังบ้านเหลือประมาณสามเมตร พื้นที่ใช้สอยก็เหลือเยอะเลย มาดูข้างบ้าน นี่อันนี้ก็ข้างบ้านก็เหลือไม่เยอะนะครับ ก็เดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็เทพื้นเทอะไรแล้ว เดี๋ยวก็สะอาดสะอาดแล้ว อ่า หลังสามก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาเดินไปดูหลังสองนะครับ ว่าถึงไหนแล้ว เดี๋ยวไปดูครับ หลังสองก็ของเยอะหน่อย รั้วยังไม่ได้ฉาบนะครับ รั้วฝั่งนี้ยังไม่ได้ฉาบ ก็ติดฝ้าแล้ว ติดบัวแล้วนะครับ รู้สึกว่าช่างสีจะมาขัดแล้วนะครับ นี่ฝ้าด้านนอกใช้สมาร์ทบอร์ดนะครับ ใช้สมาร์ทบอร์ดนะครับ ฝ้าด้านในก็ใช้ยิปซัม นี่ฉาบแล้วเรียบร้อย ทาสียังไม่ได้ทาสี นี่ฝ้าหลุมนะครับ ประมาณนี้ งานฉาบเนียนๆเลย นี่อันนี้ทำครัวแล้ว หลังที่สองทำเคาน์เตอร์ครัวแล้วโอ้สวยสวย นี่ให้ดูลายเดี๋ยวให้ดูลาย นี่ลายสีดำ พร้อมซิงค์นะครับ ก็ตรงนี้เป็นชั้นวางสามารถวางไมโครเวฟหรือว่าวางอะไรได้ครับตรงนี้ไว้ถังแก๊สได้นะครับทำเผื่อไว้ให้เลย ดูหลังบ้าน หลังบ้านก็ยังไม่ได้ฉาบ นะครับหลังบ้านก็เหลือเยอะอยู่นะยังไม่ได้ฉาบ นี่ห้องนอนฝ้าอะไรฉาบเรียบร้อยแล้ว เหลือช่างไฟช่างไฟยังไม่มาเจาะหลุมไฟ ดูหลังบ้านก็ปลอดโปร่งนะครับ ปลอดโปร่ง อืมห้องน้ำที่ยังไม่ปูกระเบื้องก็จะประมาณนี้นะครับนี่ก็กำลังใกล้ปูละ นะครับ อัปเดตหน้างานประมาณนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวก็จะให้จบภายในปีนี้นะครับน่าจะจบนะนะครับเหลืออีกน่าจะเดือนหนึ่งน่าจะจบนะครับเดือนกว่าๆน่าจะจบเดี๋ยวหลังที่สามก็ต้นเดือนธันวาก็จะยื่นกู้แหละนะครับแล้วก็หลังที่สองก็จะตามมานะครับ ถ้ามีหลุดจองยังไงนะครับเดี๋ยวจะแจ้งทางลูกค้าไปนะครับมีลูกค้า ติดต่อเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับสนใจนะครับ ก็มีที่ใหม่นะครับที่กำลังจะขึ้นที่เลย global ไปหน่อยหนึ่งนะเลย global ไปหน่อย นะครับเข้าซอยซ้ายมือนะครับเข้าไปประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ ก็มีขึ้นตรงนั้นสี่หลังนะครับขึ้นตรงนั้นสี่หลัง ก็สำหรับใครที่สนใจก็เข้าไปดูได้นะดูทำเลก่อนยังไม่ได้ขึ้นนะครับ กำลังเขียนแบบกำลังไอ้นี่อยู่นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ